เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง วาย พี สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้พร้อมอยู่ได้เลย ไม่ต้องสร้างใหม่นะครับ สร้างใหม่ไม่ได้ราคานี้แน่นอนครับ เสี่ยงงบบานปลายด้วย หลังนี้เป็นบ้านยกพื้นครับ ใต้ถุนสูงก็สามารถนำรถเข้าไปจอดได้ครับ ผูกเปนอนได้ ข้างบนก็ตกแต่งอย่างดีนะครับ ปูกระเบื้องอย่างสวย บรรยากาศรอบๆก็ดีอยู่ในชุมชน แต่ไม่แออัดนะครับ มีพื้นที่โปร่งๆโล่งๆครับ บรรยากาศดีชุมชนสะอาดเงียบสงบน่าอยู่ครับ สวยๆคุ้มๆกันเลยครับ หลังนี้ราคาไม่แพง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีมาให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกชมกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ สนใจแปลงนี้ก็ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ก็ติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ตอนนี้ก็รีวิวดวงนี้กันเรื่อยๆครับ เนื้อที่ แปดสิบสอง ตารางวาครับ อยู่ในแหล่งชุมชนใกล้ความเจริญ การเดินทางสะดวกสบาย ใกล้กับสี่แยกตลาดสากเหล็กนะครับ หาซื้อของกินง่าย ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ตัวบ้านมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องน้ำครับ อยู่แหล่งชุมชนนะครับ ออกไปนิดเดียวถึงหน้าตลาดแล้วครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับ แปลงนี้เปิดขายที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับ บ้านพร้อมที่ดิน เจ้าของขายเองนะครับ ราคาก็พูดคุยต่อรองกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยครับ พิกัดก็อยู่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ ก็สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ